นี่ก็โคตรเช้งกันเดเลยเนี่ย
ยังเอามาเอามาจำชื่อหน่อย
ชมพูไม้ชมพู เนี่ยพูด
อันนี้ที่มีลายที่เราดูอะเมื่อเช้าเนี่ยอาจารย์อะ
พูดพูดอาจารย์ ใช่ มันมีอีกต้นหนึ่งมันมีคู่หนึ่ง
คล้ายกันสวยอันนี้ลูกฮกหลง
ลูกแม่มันก็สวย
แม่แม่ฮกหลง ดูแม่ฮก
แม่มัน ไม้ปีนะปีกว่าแล้วเนี่ย
โอ้
ไม้บางต้นมันแทงหน่อเลยนะ ผมวันนั้นเห็นเห็นอยู่
นะ
ตรงไหนไม่รู้ ตอบไม่ได้เนี่ยสวยโคตรสวยเลยนะ
แค่ดูอย่างนี้หนูยังว่า
เนี่ยต้นนี้โคตรสวยเลยมีคู่หนึ่งอ่ะ ผมจะเอามาคู่หนึ่งคู่เนี่ยโคตรสวย
ลูกไม้หรืออาจารย์เนี่ยนั่นเป็นหนูว่านั่นเป็นลูกไม้ใหม่นะ
ลูกไม้ ลูกไม้มันติดป้ายไง
แต่ อ๋อใช่ใช่ใช่
มันติดป้าย
อีนี้อาจารย์ภูลจำได้ อาจารย์ภูล แต่ก็หนูน่ะไปติดใจกับศรีธนนชัยหลับตาเห็นเลยเนี่ย
เออเนี่ยเนี่ย
นี่นี่ในนี้สุขีบ
นี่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 เนี่ยแม่เขาคือขุนแผน
แม่
แม่เขาเนี่ยคือขุนแผน
อ๋อนี่ลูกขุนแผน
แต่ขุนแผนก็จะไม่เข้มไม่เข้มอย่างนี้
ดอกน้อยกันนี่
ขุนแผนก็จะไม่เข้มขนาดนี้ คือคือคือต้นแม่เขาเป็นขุนแผน
ที่หนูไปหนูไปนอนฝันถึงจะเด็ดกับไอเนี่ยศรีธนนชัยเนี่ย
นี่จะเด็ดไปสองต้น
ไปเดี๋ยวกัน นี่นี่จะเด็ด นี่ จะเด็ดเด็ดจริงนะเนี่ย ไม่มันมีได้แต่มีชื่อแต่ไม่มีใครเคยเห็น
ใช่
ไม่มีใครเคยเห็นจะเด็ด
จะเด็ดมันไม้นานแล้วเนี่ยลูกมัน
มันมีแต่สอพิญญากับตาละแม่กุสุมาจะ
ลูกมันอีกที แต่มันก็จะเล็กขนาดนี้ไม้ไม้ไม่ใช่ไม้ใหญ่
อันนี้คือจะเด็ด
แล้วบอบบาง
มีคนเคยเห็นแต่สอพิญญาแต่จะเด็ดไม่เคยเห็นกัน จะเด็ดแต่มันมาชิงตัวไอ้
เนี่ย
กุสุมาจากสอพิญญา
นี่ก็อาจารย์เนี่ย
นี่แน่นี่แน่นี่แน่ในดวงใจเลยเนี่ย
กราบเลยนะ
กราบเลยกราบเลยเนี่ย อาจารย์อะไรไม่รู้เนี่ยต้องไปหาชื่อ
มันไม่ค่อยได้แดดไงผมถ้าได้แดดมันเข้ม
แต่อีเนี้ยเนี่ยเนี่ยอีนี้ยิ่งยิ่งยิ่งหายากใหญ่เลย
แล้วถ้าแข่งนะ ถ้าแข่งกันนะ สูง ทีนี้ผมเลี้ยงพอสูงปุ๊บผู้มันเล็กไง สมัยก่อนผมเลี้ยงเนี่ย ผู้ใหญ่กว่านี้อีก ผู้ใหญ่กว่าหลังนี้อีก
เนี่ยไอเนี่ยเนี่ยรู้จักกันไหมเนี่ย
โอ้โหนี่นี่โคตรสวยเลยเนี่ยตัวนี้เนี่ย
อะไรอ่ะ
ตัวนี้ใบกลมตับจังหวัด
อ๋ออีเนี้ย
ใบกลม
อีเนี้ยคือสีถนน
เอ้ยเดี๋ยวมันชื่ออะไรวะเดี๋ยวมันมีชื่อตัวเนี้ย
สี นะ
เออแต่มันสุด
เนี่ยสีถนนชัยอ่ะ
อันนี้อันนี้นี่ไม้มีหู
ไม้มีหูอีกต่างหาก
ผมก็เวียงเวียงแม่งขึ้นไปเนี่ย
อืมเนาะเนี่ยดูเนี่ย
มีหู
หูรอบหูหูรอบใบเลยสีถนนชัยอ่ะ
เออเออก็มีหูก็มีหูก็มีหู
บุญนะเนี่ยที่หนูได้เนี่ย
ผมมันก็ได้อยู่ อยู่แล้วก็เราก็ ก็ได้อยู่
เนี่ยบอลบอลเก่าจริงๆอันนี้เนี่ยมาดูอันนี้อีกเนี่ยเนี่ยแล้วกินอย่างเงี้ย
ไม้เก่าผมไม่ได้เล่นเลยผมไม่เอาเลย
นะอันนี้บอลใหม่
นี่นี่นี่ต้นนี้นี่ที่ต้นนี้นี่ที่ผม
นี่บอล ไหน
เอ้ผมไม่อยากให้ใครเลย
อันนี้ไอยุทธหัตถีป่ะคล้ายๆ
เนี่ย
ใช่ไหม
ปึ๊ด
อะไรเนี่ย
ลูกตัวไหนไม่รู้ผมจำไม่ได้
เอาลงกับเพาะไม้เองนะเนี่ยกอลิเนี่ย
นี่ตัวนี้ตัวเดียวกันเนี่ย
เนี่ยอ๋อ โอ้โห คมกัดเตะกระดูกชัดชัดแจ้ง
กระดูกชัดดีจัง
กระดูกแจ่มมากเลย
กระดูกแจ่มจังเส้นเป็นเส้นเลย
แจ่มมากเลยฮะ
แต่ทั้งหมดในขวัญใจคือต้นนี้
นี่นะหนูไปถ่ายรูปเมื่อกลางวันเนี้ย มีแต่คนทักหนูมาว่ามันคืออะไรหนูก็เลยบอกมุจลินไอ้นี่อะไรนะผู้เป็นใหญ่แห่งบาดาลใช่ไหม
ใช่พระมุจลิน
พญานาคมุจลินเนี่ย
พญานาคมุจลินเนี่ย ผู้เป็นใหญ่มัน
ผมเลี้ยงไงก็ได้แค่สามใบ
ละ
สามทาง
โอ้
สวยกับแม่มันอีก
โห
เห็นไหมมันจะลึกๆม่วงลึก
สวยสวยทุกตัวเลย
อืมมันบอล
แล้ว
ๆม่วงลึกๆ
แล้วทำไงหนูจะไอ้นี่เป็นนะเนี่ยผสมเป็นนะ พยายามอีกนานนะมั้ง
ไม้มันคราวที่แล้วขาดน้ำเนี่ยโหยหาจะได้จะได้ไม่รู้ทำไง
เนาะ
ใบไหม้บ้างอะไรบ้าง นี่นี่นี่อะไรตัวนี้มีคู่หนึ่งเนี่ย
นี่อาจารย์ภูล
อาจารย์พูด
อาจารย์ภูลมีคู่หนึ่ง
เดี๋ยวมันมีสวยไก่ฟ้าอีกโอ้ยไก่ฟ้ากระจอกมาก
ละ และอีนี่ทุ่งรัตนาป่ะอย่างเงี้ย
อันไหนครับ
เนี่ยที่เขาหาเขาเลี้ยงกันเนี่ย
ตัวเนี้ย
จ้ะ
ลูกตับไอ้ลูกทาฝักเดียวกันเนี่ยพวกนี้
นะโอ้โห เพาะเอง
ฝักเดียวกันพันต้นจะได้สักสองสามต้น
สวยๆอย่างเงี้ยเนาะ
ครับที่จะได้สวยๆนะ นี่เคยเห็นที่ไหนล่ะ
ไม่
ตูดบิดอะ
ไม่โอ้โหใช่ใช่ใช่
ตูดบิด
โอ้โหไม้มันมี
แล้วสีสีมัน
เอกลักษณ์ทั้งนั้นเลยนะเนี่ย นี่เนาะ
เขาตูดบิดครับตูดบิดเนี่ยก็อาจารย์เนี่ยตับอาจารย์นั่นเนี่ยมีหู
ไม่มีเนี้ยมันมันมีโดยเฉพาะเลยไม่มีไม่มีใคร
มัน มันเป็น ลักษณะของมันเลยนะ
นี่น
มันจะบิดตูดมันจะบิด
อือ
ถ้ามันจะบิดมันก็บิดทุกทาง
ถ้วยอะสวยจังนะ
อ๋อ เนี่ยนะ
ถ้วยนู้นดิถ้วยนู้น
นี่เหรอ
ใช่ใช่
โอ้โห
นี่ไม้ตัวนี้ดาราเลย
เนี่ยสวยถ้วยนั้นนะ
นี่ก็ถ้วยถ้วยแดงเนี่ย
นี่ก็สวย
นี่ก็ถ้วย
นี่ไม้หูนี่มันใบไหม้ไงที่ว่ามันขาดน้ำผมกลับมาเมื่อวันเสาร์ที่แล้วโอ้โหเห็นเขาลมกูจะใส่เลย
ถวยสวยกว่าพวกทศกัณฐ์พวกอะไรที่ไปเสาะหาแพงๆอีกเนาะ
น้ำมันแห้ง
อ้าวโถ เนาะเนี่ย อือ
ไม้
กั่งเลยนะ
แพงตักเลย
ไม้นี้ไม่สวยก็ไม่ต้องคุยอ่ะ
เนาะ
เนี่ยตัวนี้สวยจะตาย
สวยมันสวยไม่มีที่ติเลยอ่ะ เนี่ย เปิดสวยไปหมด
ไหม สวยไหม นี่มันยังไม่จัดนะ
ไปดู ไปดูสีชมพูข้างในดูดอกอะ
ถ้ามัน
แก้วม่วงมงคลเลยนะ
ถ้ามันจัดมันยิ่งกว่านี้อีกต้นเนี้ยต้นนี้จัดมากเลยผมมีรูปอยู่ไม่รู้อยู่ไหน
อื้อหือ
โคตรจัดเลย
เพาะฝักแล้วมาให้หนูเพาะเม็ดก็ได้ค่ะเอาฝักมาให้หนู
นี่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 นั่น
สุขีบ
สุขี
สุขีบได้จะมองดูแต่สุขีบว่าสุขีบ
มันจะฝักเดียวกับตัวนี้เนี่ย
นะอ๋อ ว่าสุขีบสวยแล้วอันนี้สวยกว่าเยอะเลย
อันนี้กระดูกขาว
นั่งไม่กินข้าวเลยอย่างเงี้ยนั่งดูเพลินเลย
ตัวนี้อาจารย์
อาจารย์ภูล
อาจารย์ถ้าอยากให้สูงนะ อยากถ้าอยากให้มันสูงใช่ไหมอยากให้มันสูง
จ้ะ
ยาวทางไว้เยอะ
อย่าเอาใบไว้เยอะ
ใช่ พอ
อ๋อ
พอเห็นใบไหนที่ เราดูแล้วไม่ถูกตาแล้วตัดทิ้งเลยมันก็จะแทงขึ้นสูง
ไม่ อ๋อ
อืม
ถ้าจะให้เตี้ยเอาแดดกด
อ๋อ เอาไปตากแดด
ไม่ใช่ไม่ใช่ให้แสงเยอะๆเขาจะเตี้ย
อ๋อ
เอาแดดกดเข้าไว้
อ๋อ อ๋อถ้าอยากให้เตี้ย
ถ้าอยากให้เตี้ย
ให้มันโดนแดดเยอะ
ใช่ให้เขาโดนแดดเยอะแต่แดดนี่ไม่ใช่ไม่
ๆแดดเปรี้ยง
เราพูดถึงแดดนี่ไม่ใช่ความร้อนนะ
จ้ะจ้ะ
เราพูดถึงแสงสว่างนะ
จ้ะ
ถ้าเขาอยู่แดดเนี่ยตายหมดอะ
ได้หมด
เราพูดถึงแสงสว่าง จะจากให้สูง ก็แทะแต่งทาง
ถ้าอยากให้สูงก็ใบไว้น้อยๆแล้วนี้
ครับ
นี่นี่ไอ้นี่เอาใส่ไฟ
ครับ
ใส่ไฟ ลวดลวดอลูมิเนียมดัดเอาแค่ไหน
นี่ผมมีเยอะแยะป่ะตัดไป
ฮะ
ผมมี ตัวหลังเอาไปให้
อ๋อ
มันไม่
จ้ะ
มันอันใหญ่ไม่มีใครตัด
อ๋อ
งอ
ต้องให้พ่อพันให้อย่างเงี้ย ฉันพันไม่ได้แล้วโอ้โห
อืมตรงว่าง
ว่างๆนั่งทำไป
เดี๋ยวผมมีไก่ต้นเนี่ยลูกไก่
หนูอยากรู้จักไก่จากในหน้าตาเป็น
ไม่รู้หายไปไหนวะเออนี่นี่ก็นี่ก็ไม้หูเนี่ย
เนี่ย
นี่ก็หูเนี่ย
โอ้โห
หูเต็มเลย นี่ใบมันไหม้ตอนที่เนี่ยแดดที่มันขาดน้ำ
เหมือนสีถนนชัยเลยเนาะ
น่าจะต้นเดียวกัน
สีถนนชัยอะนะ
ฝักเดียวกันนะครับ
อ๋อ
เขาฝักเดียวกันนะครับ
แค่ได้ยินชื่อก็ไม่เคยได้เห็นแล้วเห็นกันแต่ชื่อแต่ชื่อเนี่ย เนี่ยได้ดูต้นนี้ในกอลิเนี่ย นี่ มีมีแข้งมีเข่าเหลืองเนี่ย
ไอ้ต้นนั้นน่ะ ผมเขาสั่งมาเป็นแม่พันธุ์ผมแบ่งกันมาไม้อินโดนีเซีย
อ๋อนี่สีเหลืองนี่ไม้อินโดนีเซีย
ครับ ต้นต้นน่ะ ไม้มันออกสีอย่างเงี้ยมันหายากไงไม้มันเหลืองไง ไม้มันออกเหลืองมันหายาก
แล้วดูอันนี้ดูใบกลมหน้าสวยๆเนี่ยเต้ยดูเนี่ย
<laughs> เนี่ยฝักเดียวกันหมดเลย ไม่ฝักเดียวกัน นี่ต้นนี่นี่ก็นี่คนละต้น อันนั้นใส่ได้ผ้าไหมต้นนี้
นั่นแหละ
ได้ตาผ้า ได้ป้ายด้วยได้ผ้าด้วย
นี่ ได้ครบเลยไหมล่ะเนาะได้ด้วย
ได้ป้ายด้วยได้ผ้าด้วย
ที่เราไปซื้อมัน มันหางบอลเลยอะ
อืม
ที่นะใช่ไหม
เลือกไม่ได้เลย
ที่
ถ้าเขาเต็มที่แล้วโคตรสวยเลย
ไก่ฟ้านี่แหละที่เขาถามหากันมานานที่ไม่ไม่มีคนเจอ
มันไม่ใช่ไก่นะ
ละ
ลูกมันอีกทีหนึ่ง
ลูกไก่ฟ้า
ช่วงที่สามแล้ว
เจี๊ยบเนี่ยลูกไก่
อืม
ไก่มีเนี่ย
มันเป็นลูกของมันอีกทีแล้วมันโอ้โหแล้ว ร้อยต้นพันต้นที่ได้ต้นหนึ่ง
มันพักได้นะชุดมัน
เมื่อก่อนผมทำมานะ ผมทิ้งหมดเลย
อืม
ทำลายหมดเลยเพราะว่า บางทีหยิบไปแล้วแม่งเจ็บใจ มันไปได้ดีเราไม่ได้ดี
อืม
ทำลายเลยแต่ว่าตัวนี้ชอบ
เราจะไปเลี้ยงได้ไงฝักมันเป็นพันต้น
ใช่ฝั่งหนึ่งเยอะมาก
อ่า
ได้สิบ ได้ได้สิบฝักเป็นหมื่นต้นกูจะเอาที่ไหนมาเลี้ยงกูจะเอาเวลาที่ไหนมาเลี้ยง
อืม
แต่ก่อนผมทำเนี่ยอย่างโรงเรือนอย่างเงี้ยเข้าไปเดินเลย
อืม
สองโลสามโลโลเป็นพันสามพันต้นเนี่ย
นี่เขาเรียกบอล
ผมเลี้ยงไม่ไหวเลี้ยงไม่ไหวก็ทำลาย
บอลสวยจริงเนี่ย
เพราะว่าไม่ทำลายก็ คนอื่นเอาไปก็ไปดัง
ใช่ ใช่
เจ็บใจ
โอ้โหตอนนี้เขาไปจดทะเบียนกันอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะไปหมดเนี่ยโอ้โหมันสวยจริงเนี่ยเนาะ โอ้ยปวดใจเลยนะ
ผมทำงานไปคิดไปเยอะจะขายเยอะเนี่ย
ขายหนูเนี่ย
ถ้าถ้าเกิดว่านี่ไม่มานะอด
พอโทรปุ๊บนะหนูว่าแค่ส่งรูปไปหนูแต่ละรอบหนูดูทุกรอบที่ส่งไปให้ไปอ่ะ
ไม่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 ถ้าไม่มานะอด จริง ผมไม่ขายไม่อยากขาย
ดีนะที่ตัดสินใจรีบมาหนูรอเอาเกสรบอลให้ตาตาล้วนที่หนูมาช้า
นี่เขียวปัด เดี๋ยวจะให้ดูต้นนี้
อือหือเออไม่ได้สังเกตไม่ได้ไม่ได้เอ้ย
เนี่ยกระดูกกระดูกเนี่ย
เออไม่ได้สังเกต
อันอันนี้ได้คู่เลยนะ
มีคู่เลยเหรอ
ได้คู่แหละ
คู่กับอันไหนน่ะ
ลำ
มีเหรอกระบอนกระดูกสิเนี่ยแกเคยเห็นกันไหมเนี่ย
มีดำแดงเนาะ
นะ นะ แพงไหมสามหมื่น
แม่ไปต่อได้ไหม
ไหน
ต่อได้
สามหมื่นอะ
ไหน
ไปหามาพันนะ
ไปต่อได้ไหมเพราะว่าไปแล้วอะ
ถามว่าไปต่อได้ไหม
ไปต่อได้
ได้เลย
อ่ะตอนนี้จะให้เท่าไหร่ จะแกขาย
มันแปลกพันห้าไหม
ได้
มันแปลก
ค่อยๆ
แม่คุยที่บ้านดีกว่า
เนี่ยก็ดูโอ้โห ไอ้นี่ลูกถ้วยอ่ะ
ไปรดน้ำต้นไม้ใช่ไหม
หืม
ไปรดน้ำน้ำในทรายต้องทุ่ง รอแม่เสร็จไปรดน้ำต้นไม้
มันสวยจน
เดี๋ยวแม่ได้ไปเชยชมละเชยชมที่บ้านอ่ะ
ดูอย่างนี้เนี่ย
เห็นแล้วสวยทั้งนั้นนะบอลเขาหนาดิจังเลยใบ
หนาแข็งปึ๊ก
แกว่งไง
บึก
บออายุเป็นเยอะเนี่ยบอลสามสี่เดือนแล้วเนี่ยเนาะ
บอลมันเก่งอย่างดู
ก่อนปีใหม่อ่ะ
ก็เนี่ยดูใบเขา
ก่อนปีใหม่เยอะ
ใบเขาเก่งจังจัง
แล้วดูสี อืม
มีชูชกอยู่นะ
กว่าจะรวบรวมขนาดนี้ได้ อ่ะเต้ยขนแกเจ้า ช่วยกัน
อันนี้ก็ใส่ลังเลยนะใส่ถาดไปเลยเนาะ
หาป่ะแม่
เอาถาด
ใส่ถาดไปเลย
เดี๋ยวผมผ่านมาผมก็
หาป่ะ
ฮาร์ป
มาให้แล้วกัน
เดี๋ยวร้านนั้นก็เอาถาดมาคืนต่างฮาร์ป อันนี้ชูชก
เดี๋ยวถ้าไปหล่อน้ำกันได้ไหมแม่
รอน้ำไปเย็นๆไม่มีเดี๋ยวไปทำตู้ให้พวกนี้
เพราะแต่ไม่มีนี่ไม่เหรอ ตู้ไม่พอ
เนี่ย
สวยจริงๆที่บอลคัดสวยโอ้โหโจ๊ะๆเลย
ถือตัวนี้ เนี่ยมันยัง
เหมือนเหมือนของอาจารย์ไมตรีอ่ะสวยๆเหลืองงั้นอ่ะสวยจริงๆที่เราออกมาเย็นเนี้ย
แม่รู้ไหมเนี่ยชื่อไหนชื่อไหนเนี่ย
จำได้ อีต้นเนี้ยชูชกเนี่ย จับชูชกได้จำติ
เนี่ยบนกระบะเนี่ย
ต้นต้น
จำตีถนนชัยได้
ต้นนี้นะ ต้นนี้นะต้นนี้นะ เนี่ยมันโดนมันโดนมันโดนแดดนี่นี่คือต้นนี้เนี่ยโคตรสวยเลยเนี่ยไม้ไม้ต้นนี้เนี่ย
โอ้โห
คราวนี้มันโดนแดด
หมดนี่เลยเหรอพี่
มันโดนน้ำ
ทั้งหมดเนี่ย
น้ำไม่ได้ไง
นั่นแหละ
น้ำมัน เห็นไหมนี่หูบนเห็นไหม
ตู้ต่อเลย
ฮะ
ซื้อตู้
แม่ซื้อตู้ต่อเลยแม่
ซื้อตู้ต่อหนูเลย
แม่รอบนึง
นั่นแหละ
ดีแม่คันใหญ่
สวยจริงเลย
รถ มาพยาย
ก็เนี่ยตู้ในนั้นนะให้หนูไปเถอะนะ มันสวย
ตู้เดียวก็ได้นะ
ตู้เดียวก็ได้อันนั้นนะอันนี้เก็บไว้
ใช่
เนาะ หมดแล้ว
โอ้ยจะเอาไปหมดเลยเนี่ย
ไม่เป็นไรละ
ตู้พอไหมล่ะแม่
พอสองตู้เขาคงไม่ให้เราหรอก นี่เนี่ยแน่นหนาปึ๊กปักเลย
ล่างไม้แดงไม้จริงนะ เฮ้ย
เอาไปตู้นึงแล้วกันอ่ะ
เอาตู้นั้นนะไปเนาะ
เอาตู้เอาตู้ใหญ่เนี่ยตู้ใหญ่ตู้เนี่ย
ตู้ใหญ่ไหน ตู้นี้
อ่ะอันนี้ตู้ใหญ่จ้ะแม่
ตู้ใหญ่กว่า
อ๋ออ่ะ
สองพันห้านะ
จ้ะ
ให้ผมไว้ไว้ผมทำไม้บ้าง
จ้ะ
โอเค
โอเคเลยเนี่ย
ตามนั้นได้มาอันอันนะ
ตามนั้นเลยสวยจังเลยเป็นบ้านเลยแต่เนี้ยปีประตูปิดเปิดเท่จังเลย
ตู้นั้นโชว์หน้าบ้านไอ้ตู้
ผมปลูก